สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KGMmuscle นะวันนี้อยู่กับผมพึกนะวันนี้พึกจะมาแถลงการว่าอ่าผมจะทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นนั่นก็คือผมเนี่ยหลังจากที่ทุกคนเห็นคลิปต่างๆผมแล้วก็ผมหุ่นของผมเนี่ยก็ทรงเดิมตลอดมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบหก มาแล้วก็ก็จะแบบคล้ายๆแบบลีนๆนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าผมจะทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่นะนั่นคือทำการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ผมอยากจะเพิ่มน้ำหนักของผมสักประมาณสิบกิโลนะครับตอนนี้น้ำหนักของผมเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ครับคือมันไม่ขึ้นไปจากนี้ครับก็อยู่ระหว่างนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะอาจจะเป็นเพราะกิจกรรมการออกกำลังกายของผมด้วยแล้วก็กินน้อยไปนิดนึงครับก็ผมเนี่ยจะทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับโดยการเพิ่มจำนวนมื้อการกินนะครับแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับก็ผมมื้อที่ผมจะกินเนี่ยผมจะกินอยู่ประมาณ ห้าถึงหก มื้อนะครับต่อวันนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงเช้านะครับช่วงตอนเที่ยงช่วงตอนบ่ายตอนเย็นแล้วก็ตอนก่อนนอนอีกนะครับประมาณนี้นะประมาณ ห้าถึงหก มื้อนะครับแล้วแต่วันนะครับก็จะไม่ต่ำกว่าห้ามื้อแน่นอนครับผมมันจะมีจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับจุดหนึ่งที่คุณพอใจกับร่างกายตัวเองแล้วนะครับก็คุณยังไม่หยุดครับคุณยังต้องพัฒนาตัวเองไปต่อซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ยเล่นแค่นี้ก็พอแล้วหุ่นดีแล้วนะครับแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าไม่แบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมครับมันไม่ขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ก้าวหน้าไปนะครับคือผมได้ประมาณนี้ผมก็โอเค ก็พอใจระดับหนึ่งนะครับแต่มันยังมีมากกว่านี้ครับผมคือผมต้องพัฒนาไปมากกว่านี้นั่นคือน้ำหนักเยอะขึ้นตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็กล้ามชัดขึ้นนะครับเพื่อความพอใจ <laughs> เพื่อความพอใจของผมเองนะครับก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับก็หลังจากนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคลิปออกกำลังกายลดน้ำหนักบ่อยๆนะครับก็อาจจะมีแบบเป็น short มากกว่าเป็นถ่ายคลิปสั้นๆลงในช่องนะครับก็ยังไม่ลืมกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็คอยดูกด sub คอยดูมาจนถึงตอนนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะสร้างกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเราไปดูน้ำหนักตอนนี้ของผมก่อนดีกว่านะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับ โอเค ไปดูน้ำหนักเลยฮะ น้ำหนักของผมนะครับนี่นะครับตาชั่งสุดแสน <laughs> น่ารักไหมล่ะโอเคขึ้นเลยครับขึ้นเลยเดี๋ยวนะ โอเคเห็นไหมครับ ประมาณ หกสิบแปดจุดเจ็ด นะครับผมโอเคประมาณนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับเป้าหมายหลักของผมเนี่ยประมาณสิบกิโลนะครับก็ประมาณเจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบกิโลนะไม่เกินนี้ก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพล่าสุดตอนนี้นะครับแล้วเราค่อยไปเปรียบเทียบอีกทีตอนน้ำหนักแปดสิบละกันครับก็ไปดูภาพวิดีโอร่างกายทั้งร่างกายของผมเลยฮะ